สาวเชลซี
เนี่ย
แต่ว่าเราเดี๋ยวเขาทำบอลใส่มันไม่
ก็เลย
ลิเวอร์พูล ได้อย่างนี้
ไปแล้วมันยิงหัว
มารอบนี้นี่เชลซียิงก่อนบ้างนะครับ ขึ้นนำก่อนพยายามโยนแรงกดดันให้กับลิเวอร์พูล
ไปแล้วนายน่ะต้องโซ่
คนแรกของลิเวอร์พูลเป็น
ยิงดียิงดี
มิลเนอร์แล้วครับ
ว่าเอาเทียบมาแล้ว
อยู่กับเจ้าเก่าครับ
อ้าวไม่เหนื่อยอีกคือคือแหลกคือเราอ่ะ
เดี๋ยวเราว่าขอ
ใช้มิลเนอร์
คือว่าเขาหมอ
เป็นคนแรกเหมือนเดิมครับลิเวอร์พูล
คือว่าเขา
เดี๋ยวเราว่าขอ
เขาเรียนแล้วกี่แล้วก็ออกมาเรียนอยู่
บัวมอกกลาง
หัวเลยแหละที่เสียคนนี้
บอ
ถอยมาไกลกว่า อลอนโซ่นะครับมิลเนอร์
บอได้บอ
ยิงพกมาดิ
ยังทำได้แต่ว่า
ยืนข้างเลยพกแค่เลยเนาะ
จ่ายทางถูกนะครับ
เสียไปอ่ะ
ปัดโดนด้วยนะครับเมนดี้
เออ เสียไปเกินมา
แต่ว่ามิลเนอร์นี่ยิง
พกพกยิงแห้งเลยวะ
มุมและแรงจริงครับ
ยิงนั่นหัว
โอ้เสียไปดิ ก็หันยิงแห้ง
เมนดี้ก็นึกว่าจะเป็นมุมล่างด้วย
เฮ้ยผมบอกเลยยิงนั่นหัว
คนที่สองของเชลซีครับ หลังจากที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับผ่านไปคนแรกไม่มีใครพลาด
เออ
อืมเป็นกัปตันทีมครับ
ไอ้สัตว์ หัวมือขวางแล้วยิงฟังหัวมือแค่
อาซิลิเกต้า เซซ่าอาซิลิเกต้า
ไอ้สัตว์ยิงฟังเขาเลยอ่ะ
มองจะบอกไปในมองมุมนะครับแต่ว่า
ฟังเขาฟังไอ้สัตว์ยิงละไหมครับเอ้ย
ซอยเท้าใส่
เอ้ย เอ้ย
เอาครับ
เสาไงเสาไง
ดูว่าไอซอนได้เซฟหรือไม่
ลูกแรกนี่เป็นของเชลซีก่อนนะครับ
ไง
โดนเสาเอง
ยิงฉีกหนีมากเกินไปเองครับ
ซื้อเบียงนี่
ชิงชนะเลิศ
บอกว่าเข้าเข้าสื่อเลย
คนที่สิบสามครับ ของอัสปิลิต้าในฟุตบอลถ้วยกับเชลซีครับ
กองหน้าไม่ไหว คนที่สองของลิเวอร์พูลแล้วครับ เป็นเตียโก้ คอนเทล่า
ไอ้ยิงไปเขายิงไว้
เขาเขาเลื่อนมากันนี่
หมอ
ยิงไปเขายิงไว้
เอาเลยหมอ
ด้วยเท้าขวานะครับ ยืน
โอ้
ดูว่าเมนดี้จะทายถูกหรือ
เป้าปากเราไม่ดี
ใส่เขาใส่เขาใส่ใส่เรือใส่
ไม่
กลาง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 
ใส่เขาใส่เขา
กลาง
นะครับ
กลาง
ใส่
ดูว่า
กลาง
ไป
เฮ้ย
ยิงได้นิ่มมากครับ จังหวะจะสับไกลนี่เงยหน้ามองผู้รักษาประตูอย่างเดียวด้วยนะครับ
ดูเหมือนเหมือนเจ้าคิวจะมาด้วยนะครับตอนจะยิงใช้ มือไป
โอ้จี
มาแล้ว
กดที่สะโพกตัวเอง
เจมเจม
ดูแล้วดูมีอาการแล้วครับ
ยัง โยกก่อน
คนที่สามของเชลซีเป็นลิสเจมส์
เจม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  มิสเจม
สองลูกผ่านไปลิเวอร์พูลนำครับสองต่อหนึ่ง
มามา
ด้วยเท้าขวาของเจมส์ครับ
กดดันแล้วกดดันแล้ว กดดันแล้วชิมสายแล้ว
ตีเสมอเบื้องต้นถอยไม่ไกลเท่าไหร่ครับก็ลูกนี้ออกได้
เรียกว่าอะไร โอ้ ย
ตีเสมอได้แล้วครับ
พลาดก็เลย รู้แค่นี้รู้เอาเนี่ยหัวไอ้มันเสียไป
คนที่สามของลิเวอร์พูล
เล่นกลางประตูเลยครับเจมส์
ถึงข้างกูเลยเนาะ ต่างนะ
ยิงแบบใจถึงครับ
เรื่องนี้เรื่อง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  เรื่องโง่
ของฟิมิโน่แล้วครับ
มา เดี๋ยวละ
ที่โดนนี่แหละบางที่แหละโดนแท้นี่ โดนแท้อะไร
อืม
อะไรกระโดด
โอ้ ตัวบางที่โดนแท้นี่ร้องแถว
เพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งมีสาม
ซาลาเรียนได้
เยี่ยหมู
คนเท่ากัน
ตัวบางที่โดนแถว
จะทำได้หรือไม่
โดน โดนโดนไป
ซาลาเรียนได้ซาลาเรียนใส่ปัง โอ้โห
เอาตัวโดดร้องแถว
นี่ก็ขยับเหมือนเดิมนะครับขยับบนเส้นได้
ไม่แบบนี้โดด ไม่โดด
ฟิมิโน่ฟิมิโน่
นั่นน่ะโดด
เออเออ
แต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ
โดดอยู่แต่ว่า
ยิงดีมากๆเลยนะครับ
เป็นว่าคือมันว่าคือของบูโน่เลยที่โดนยิงอะไร
โดนไฟอ่ะ
ว่าจะถือข้างเลยว่ายิงสูงคือ
ไปเช็ค
เนาะ
มันโดดถือข้างเลยว่ายิงมุมสูงเลย
เคยเป็นทีมที่ชนะลิเวอร์พูลนะครับ
เดี๋ยวกูเดือดตำเลย
สองหนึ่งในปีนั้น
แต่มันกำลัง
เมนดี้ก็พยายามดักตรงกลางก่อนนะครับ
โอ้ยมัน มันเล่นบอลยิงยิงแต่มันมันมันเล่นโดนโดนซาพอ
แล้วค่อยกระโดดตามไปทีหลังครับ
ไม่ว่า มันมันไม่ได้
ปัดโดนบอลอีกครั้งแต่ก็ไม่ทันนะครับลิเวอร์พูลยังไม่พลาดเลยครับสามคน
โดนแบบว่าเดาไง
เมสันเมาส์ออกไปครับเป็น
อัดไปหิวเขาอ่ะ
รอดบาร์กลีย์ครับที่
หิวไป หิวเขานี่
คนที่
บอกนี่บอกที่ส้ม ถอยถอยถอย
สี่ของเชลซี
บอกมีส้มผมต้องแก่แล้ว
ยิงใช่เลยของแท้ละ
บาร์กลีย์ก็ถอยไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ว่าจะสูตรเดียวกับลิสเจมหรือ
บอกกว้างไหน
เดี๋ยวมันยิงมันยิงขวาผีได้มันยิงฟังผีได้
ไม่
โอ้
นั่นโอ้บอกแล้ว
ขาดมากครับ
เซฟอยู่
เอกข้างอยู่
ตีเสมอได้
ใส่หมูเซฟ
โอ้แต่ว่ายิ่งแค่นี้หรอกว่ะ
เมดิสัน ไปคนละทางครับ
ว่ายิงขวา อะไรอยู่เนี่ย
ชักมันนี่
แล้วยิงขวา
แต่ว่าเขาไม่ได้อ๋อเขาโดนถึงได้ว่าหันเสียไปเลย
กดแบบมั่นใจครับเลือกมุมไหนมุมนั้นมาก่อนเลย
โอ้ยเนี่ยมันถึงข้างเสียเลยตอนไหนเยี่ยหมู
คนที่สี่ของลิเวอร์พูลแล้วครับเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
แต่ว่ามันยิ่งมาดูมุมไหน
เย็นดีนี้ก็เขาเลย
วางซาน เบอร์ซีหนา
ลิเวอร์พูลยัง
เมื่อไหร่เมื่อแฟนบุเคนเนี่ย
ถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับกับ
แฟนมาเคนแต่ว่าอยู่ฟังเชลซีดิ
จำนวนการยิงที่น้อยกว่าครับ
เรื่องการทุกทีกว่าเดี๋ยวมันที่มันเปิดด้วย มันขาดกัน
เพื่อขึ้นนำอีกครั้งในจำนวนคนที่เท่ากันนะครับหรือว่า
ทำท่าเลยเคนยิงโชว์เลยเคนยิงโชว์เลย
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะทำได้หรือไม่ก็
ขามข้ามไป
ตามทางเยี่ยหมู
ถอยไม่ไกลเท่าไหร่
เคนยิงยิงโชว์เลย
เมนดี้ไม่ขยับแล้วครับอยู่กับที่แล้ว
อย่า ใช่อ่ะ
ว่าเป็น
ลอยลอย ยิงโชว์เลยเคนยิงโชว์เลยยิงโชว์เข้าไปยังไงล่ะ
มึงหนา
เออเห็นหน้าตาเลยล่ะกู
ว่า
ดูคนสุดท้ายของทางเชลซีจะเป็นใครครับ
เอง กูเองยังไงล่ะ
สี่ลูกยังเข้าหมดครับลิเวอร์พูลแล้วถ้าลูกนี้เชลซียิงไม่เข้าลิเวอร์พูลจะ
เอ อ
อันนี้
คว้าแชมป์ทันทีครับ
ยังไงล่ะกูเองยิงเห็นว่า
เรียบร้อยเขาเขารอบเลย
เป็นจอร์จินโญ่
นี่จะ
เอ้ย
กระโดดกระโดด
ตามสูตรนะครับคนที่ห้านี่ต้องเป็น
กระโดดเท่
เดี๋ยว
เขา
เดี๋ยว
เหลือแพ้แล้ว
นี่กระโดดเท่
สองตำนาน
อยู่ในดูร่องอ่ะโดดร่อง
เป็นกลางรุกจอมทัพคนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า
โดดโดดนี้
ไอ้สันเซฟเลยแบบว่าว่ามีประตูที่
นะครับ อีกหนึ่งของลิเวอร์พูล
สุดท้ายอ่ะเซฟเลย
โดยจอร์จินโญ่
นี่ดีกับยิงเขาเลยดิ
สัญชาติอิตาลีคนนี้แต่ว่าเชื้อชาติ
อ้าว
เซฟเลยไอ้สัน
บราซิลนะครับดวลกับ
โย
กระโดดดีนะ
อลิสัน
โย
เออ
ไอ้เจ้า
กระโดด
เอา
เฮ้ย
กระโดดมา
ลิเวอร์พูล
กระโดดมา
ทำได้เป็นคนสุดท้าย
สงสัยเป็นระยะดาวนักเลยนะ
ลูกนี้ไม่มีกระโดดเลยครับ
ว่าอย่างคือแบบ
เอาละครับ
ยูโร
อยู่ที่คนสุดท้ายของลิเวอร์พูลครับ
เอาขนาดนี้กันนะเลย
หลุดพ้น
เอา
เพื่อให้อลิสันยิงเองดิ
ยิงจุดโทษกับเชลซีมาปีนี้
เอ้ยลูก แล้วก็วันเช็ค
มาดูคราวที่
มานี่วะ
สิบห้าลูกนี่ลิเวอร์พูลยังไม่มีใครพลาดเลยนะครับ
ทำไมซาลาอยู่กับซาลาล่ะ
ไอ้ที่เพี้ยนนี่
ว่าเขา
มาเน่ถ้าเข้า
ดี
ลิเวอร์พูลก็จะคว้าแชมป์เอฟเอคัพสมัยที่แปด
เตรียมเรียนเดี๋ยวพวกนี้บ้านไหนวะเรียนขั้วเตรียมเรียนเดี๋ยวบ้านไหน
เป็นจุดโทษของทีมคว้าแชมป์
เราเป็นแบบ
แอฟริกันคัพเนชั่นมาแล้วนะครับ
อันอันนี้ส่วนข้อกรอบบ้านไหนแล้ว
แล้วก็ ยิงให้ทีมไป
จะใส่ได้นอกเลย
บอลโลก
สปริงสปริงเลยว่ะสอน
หรือว่า เขาดวลกับเพื่อนร่วมชาติอย่าง
สปริงปัดไม่เลยปัดปัดไฟไอ้นี่เขาบอกว่าไฟเลย
เอดูอาร์เมนดี้
ไอ้สับให้เราแล้วทุกคน
จะรู้ทางแค่ไหนนะครับ
ประตูเดียวประตูเดียวมานี่เอาให้ได้แล้ว
ครับดูว่า ใครจะยิ่งกว่ากัน
ว่าไม่เรื่องเขาเนี่ย เชื่อกูว่า
มาเน่ดวลกับเมนดี้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่จบ
มาแล้วเฮ้ย
ไม่จบครับ โอ้โห
มาแล้ว
เมนดี้ช่วยเซฟเชลซีเอาไว้ได้ครับ
เขา ทำไมโทษทำไมพ่อ
กลับมาเริ่มกันใหม่ครับ
เฮ้ย
ถ้าจะมีใครสักคน
เนาะ
รู้ทางมาเน่มากๆในการยิงจุดโทษก็คงจะมีเขาเป็นคนหนึ่งด้วยแหละครับ
แล้วผู้ใหญ่
มึงบ่นี่
เขาเขาเขา
มันยิ่งควายบอกนะ
เล่นมุมล่างแล้วไม่แรงมากพอเมนดี้เดาถูกครับ
เด็กไอ้ อ้าวเขาบวกกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเทสอันโน้เลยว่ะ
นี่เจ๊ได้ไง
เสียบอกว่ามันยิงเขาเยี่ยมหมู
ทีนี้ก็ ลูกต่อลูกแล้วครับ
ตายเขาเลยอยู่นี่ ยิงเลย
ไอ้โอ้ยิงตัวเอง
เลย
นี่มา
ฮาคิมซีเอชครับ
อีโอ้ยไม่เหมือน
ซันเดอร์เดท
อีหาเขาเราอยู่
นักตอนนั้นเลย
คนแรก
บอกผู้ใดผ่าน
เป็นเท้าซ้ายแล้วครับ
ผู้ใดขาดคือแพ้ได้ยัง
เอาเอาใส่เลยเหรอ
บอลบิดบิดประตูที่ดีไปก่อน
บอ บอกนี่นี่มีอะไรบ้างเลย
บิดประตูไปก่อน
เพราะว่าเขากับสินาเกียรติเขาเอาอีกคนละลูก
ใจกัน ไปครับ
พลุลงมาเกมยังไม่ให้เล่น
เออแมนบางนี่พวกนั้นนั้นเลยครบแล้วแมนเชลซียิงก่อนนัดตอนนั้นเลย
เลย
อยู่ผู้เซฟ
คันคันคันเชลคันเชลซียิงเขาแบบ
อันนี้ก็
ลิเวอร์พูลมันไม่ยิง
นักเอง
เสียเลยรอนานเลยครับ
โชคร้ายเลยเพราะว่าคนที่ต้องมายืนแช่รอนานๆนี่อาจจะเกิด
เขาดึงกันว่อนมือมาก
แรงกดดันขึ้นได้นะครับ
ยิงบอลยิงมุมเขา เสียบเสียบมุมเขา
คาซีเอสเดินกับอลิสันโอ้โหชิดขาดมากครับมาครับเชลซีเป็นฝ่ายได้เปรียบบ้าง
โอ้ ยข้างมายิงแย่กว่า
ยิงคมมากๆแล้วไม่มีลังเลเลยครับ
ว่าแก่เชลซีก็ใช่
เอาครับเชลซี
ดีเด็กยังซี่ดีเหรอ
บอบอบอ
ลูก
ได้เปรียบครับ
เขาด่านเด้เขายิ่งเขาเลย
ต่อได้เลย เสียงตั้ง คุณชายนี่
เนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้
เฮียหมูเล่นยิ้มเบอร์ยิ้มบ่เลยเฮียหมู
อะไร
เฮียหมู
เป็นลิซ่งโช
โยตาวะ
เออทำไม
ต้า
ตายแล้
มันจะรีบมาดิ
ว
ยิงว่าเขาแท้แล้ว
เพื่อตีเสมอให้ไปยิงกันต่อนะครับในลูกที่เจ็ด
ตรงประตู ตรงประตู
ตัว
มันเอาแย่งซื้อๆเลย
เดี๋ยวยังอยู่ ถามว่า
โจต้านี่ก็ยิงคนที่หกให้ลิเวอร์พูลในเกมนัดชิงลีกคัพเหมือนกันนะครับ
โอ้โหโอ้โหถ่าย
ว่าว่าเขาว่าอีกที
เฮ้ย
ดูกับมินดี้เลยครับ
อันนี้มันก็มันเลย
เฮียหมูบอกว่าเขา
เพื่อไปต่อลิเวอร์พูล
เขาเขา
ไอ้นี่
เขา
บอกว่าเขา
ว่าเขา
เรียบร้อย
เฮ้ย มา
มาดี
ต้องลุ้นต่อลูกที่เจ็ดครับ
เอาบักโยตาไม่ยิงออกมาแล้วที่เรียกกันนะ
ว่ามานี่เอาอยู่ในไทยอะไรเอาไปได้เหรอ
เสมอกันห้าต่อห้าหลังจากผ่านหกลูก
เรื่องไหนมานี่ยิ่งกว่าหนูแล้ว
เอ้ยไม่จันเป็นมึงมาเนี่ยยิ่งสูงสิกันเซฟก็ได้
ฝั่งลิเวอร์พูลยิงตามหลังครับแต่ยังนิ่งพอครับโจต้า
เดา แม่
ของ เชลซีเป็นเมสันเมาส์แหละครับ
ว่าขันไม่จันไม่ยิ่งส่วนมากไม่ยิ่งเซฟเซฟมุมต่ำยิ่งสูงอยู่ส่วนมากไม่หน้าเนี่ยไม่จันขามคาดเนาะ ยิ่งสูง
เหลือพุงไปแล้วนะครับ
มาแล้ว เป้าบักเป้า
ทางซ้ายมือตัวเอง
มึงโง่แล้วมึงขามคาดอยู่นะแว่นน่ะ
จะยิงตามนั้นหรือไม่
ขามไปเลยขามไปเลย
โง่โง่
แซมเลย
ขามคาด
แซมเลย
เมาส์แล้วก็อลิสัน
ไอ้ ไอ้ ไอ้มา ไอ้ลิงมาเอ้ย
ของลิเวอร์พูลจะเป็นใครในอีกหนึ่งโอกาสของลิเวอร์พูลแล้วครับ
เอ้ย กูบอกแล้วบอกเป้าว่าทีโม่วะ
โอ้โห
โมอีกเยอะโมว่าเขาเนี่ย
พลาดครับเมสันเมาส์เหล็กปั้นของสโมสรครับ
คนละลูกคนละเซฟคนละเซฟ
โอ้ยครับต้นก้อนนี่หรอ
คนละเซฟ
เอออะไร
โอ้ยังไม่
มุมเดียวกัน
เนี่ย
ให้นะ
เลย
อะไรเนี่
ครับแล้วอลิสันเบ
เซฟ
ย
เกอร์
มุมเดียวกันเลย
ไปถูกทางครับ
เออ เซฟมุมเดียวกันเลยนะ ไปล่ะ
เป็นชิมิคาส
อยู่ผู้ชาย
ที่ไหมครับ
ครับ
ลุ่ม
บอกเด็กไป
แบ็ก
ลุยเด้อ
มึงเอาอย่างเยอะ
ซ้าย
เอาเลย
ว่า
เนาะ
จะพาลิเวอร์พูลคว้า
ว่าเขาเฮียหมู
ดังขันมึงยิ่งเขาเดี๋ยวมึงเป็นพระเอกเลยมึงเป็นติ๊กต็อกมึงผู้เดียวเลย
แชมป์ได้หรือไม่ โอกาสของลิเวอร์พูลก็ถอยไม่ไกลนะครับชิมิคาสเท้าซ้าย
เออ มาพี่ใส่
อะไรดูนี่
ก็ดูว่าเมนดี้ครับ
ผู้เรียกแล้วนะ
บ้าน
เซฟ
ใส่ใส่ใส่เลย
อะไรดูนี่
มาเน่มาแล้วจะมาเซฟชิ
เฮ้ย
ใส่ผู้เรียกแล้ว
มิคาสได้หรือไม่
ยิ่งกลางเลยน้องยิ่งกลางเด้อ
ใส่ผู้เรียกแล้วเอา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 เดี๋ยว
สำคัญเลยนะครับ ด้วยเท้าซ้ายของซิมิคาสเจอกับเมนดี้
เฮ้ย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 
ฤดูกาลนี้
แจมแจมแจมโอ้ยอะไรเนี่ย
ชนะเชลซีเป็นหนที่สองของฤดูกาลครับ
เป็นไหนลิงเป็นไหนลิงเป็นไหน
พวกเขา คว้า
แจมแจมโอ้
ลิง
โทรฟี่ที่สองได้ครับ
เป็นไหนลิงเฮ้ย
ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ครับ
เป็นไหนลิง
ว่าดีใจหรอ
เป็นแชมป์เอฟเอคัพสมัยที่แปดครับก็
ว่าได้เวลาว่าดีใจหรอ
บ่ได้เงินวะ
ขึ้นมาเท่ากับ
ว่าดีใจหรอว่าได้เวลา
ทั้งเชลซีแล้วก็ท็อตแนมนะครับมากที่สุดอันดับสาม
ว่าดีใจหรอ
เออหามึงรับถวยรับถวย
ตลอดกาลครับโดยที่ เชลซีครับพวกเขาต้องอกหักสามปีติดเลยนะครับในเอฟเอคัพ
โอ้ วะตั้งใจรอบสองอะไรแก้มึงเลย
เข้าชิงชนะเลิศ
ประวัติศาสตร์ด้วย
ครับใช่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่
ครับ
บ่เสียใจดอกจี
มีทีมเข้าชิงสามปีติดแบบนี้แล้วแพ้ตลอดนะครับ
บอกให้แบ่งแค่ถวยก็บ่แบ่งเว้ย
เมื่อสักครู่คนที่วิ่งตามซิมิคาสถ้าสมัยครอปใส่แว่นตานึกว่าเป็นครอปเลยนะครับ
โอ้แจมแจมโอ้
<laughs> ดีครอปไปใส่แว่นตาสำเร็จสิบไปแล้วโอ้โห
โอ้ถ่ายยูฝ่าถ่ายยูฝ่าอีกเลยถ่ายยูฝ่าวะ